จากคลิปก่อนเราได้รีวิว Casio ในรุ่น MTP E เจ็ดสามห้า ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มันเป็นสายเหล็กนะ แล้วก็หน้าดำนะครับ แล้วก็หลังจากที่คลิป on ปั๊บนะ หลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือหนึ่งในสุดยอดนาฬิกาที่แบบมันต้องซื้อแล้วก็มันน่าใช้มากๆนะ ดังนั้นมันก็เลยโซเอาไปเลยนะครับ ขายดิบขายดี แล้วก็เท่าที่ผมเช็คมาในตอนนี้ตอนที่อัดคลิปเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันหมดทุกร้านแล้วบน Shopee Lazada นะครับ ดังนั้นผมก็เลยอ่ะลองดูอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในรุ่นที่มันยังมีขายอยู่บ้าง ก็คือรุ่นที่มันเป็นสายหนังนี่แหละว่าสายหนังเนี่ยมันจะ work เหมือนกับสายเหล็กไหมแล้วมันมีอะไรที่ต้องรู้บ้างนะครับ ก็เลยลองสั่งมาใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ คลิปนี้จะมาลง detail เรือนนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับเรื่องของตัวนาฬิกาเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะที่เคยเอามารีวิวรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต่างกันจริงๆก็คือมันเป็นหน้าปัดสีเทานะครับ ตัวที่เอามารีวิวเป็นสายเหล็กอ่ะมันเป็นสีดำแต่อันเนี้ยมันออกเทาชัดเจนกว่ามากนะครับ ก็คือจะแบบเป็นเทาอ่อนๆเลย ไม่ได้แบบดำเข้มมาก แต่ว่าบางมุมถ้าเกิดมันมืดๆเนี่ยมันก็จะแบบติดเทาเข้มเหมือนกันนะ คือก็มีความ sunburst ในตัวด้วยนะครับ เล่นแสงได้ดีใช้ได้เลย คือใครที่เบื่อหน้าดำๆเนี่ยก็ผมว่าหน้าเทาของเรือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่น่าสนใจนะ ดูไม่ได้มืดเกินไป แล้วก็มีความเล่นแสงที่มันชัดเจนกว่าตัวสีดำเยอะมากๆนะครับ ส่วน detail รายละเอียดต่างๆของนาฬิกาเนี่ยก็เป็นเครื่องควอตซ์นะครับ ปรับช่องวันที่ได้ตั้งเวลาได้ปกติไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยมี lume มาให้บนเข็มชั่วโมงเข็มนาที ซึ่งเรื่องฟอนต์ต่างๆนานาถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ทำมาได้ลงตัวมากนะครับ ฟอนต์ Casio ด้านบนอันนี้เป็นโลโก้ปกติอยู่ละ แต่ว่าฟอนต์ Water Resist ด้านล่างเนี่ย Casio บางเรือนน่ะเขาชอบจะทำให้แบบฟอนต์มันดูขัดกับนาฬิกา แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยฟอนต์ต่างๆนานานะครับ เรื่องของสเปคการกันน้ำหรือว่าแม้แต่ตัวที่มันเป็นช่องวันที่ชื่อวันแบบนี้ผมว่าฟอนต์มันมา modern เหมือนกันหมดเลย ซึ่งอันเนี้ยไม่มีอะไรขัดตาเลยนะครับ ถือว่าโอเคมาก ส่วนกระจก Mineral Crystal ธรรมดานะครับ เป็นกระจกแบบธรรมดาเลย แล้วก็เรียบๆ ไม่ได้โดมนูนอะไร ตัวเคสก็มีการขัดเงามาเหมือนกับตัวสายเหล็กนั่นแหละนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะนะ เป็นการขัดแนววงกลมมาแบบนี้นะครับ เป็นเส้นเห็นชัดเจนมาก detail การขัดถือว่าดีเลยนะครับ ข้างๆก็ขัดเงาแบบนี้ อาจจะมีเบี้ยวๆอยู่บ้างนะครับ คือไม่ได้ขัดมาเรียบมากเท่ากับนาฬิกาแพงๆ แต่ว่าดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยก็ดูสวยดูเป็นนาฬิกาทรงที่พิมพ์นิยมมากๆนะครับ ฝาหลังก็ปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ สเปคการกันน้ำ ห้า บาร์ แล้วก็ stainless steel บอกไว้นะครับ ก็เป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนนะ ไม่ได้เป็นเหล็กชุบ ขนาด case size วัดจากซ้ายไปขวาเลยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด มิลกว่าๆเป็นไซส์ที่ดีมากนะ คนข้อมือเล็กชอบแน่นอน ความหนาอยู่ที่ แปดจุดสี่ มิล ส่วน lug to lug อันนี้ก็วัดจากตัวเคสได้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดสาม มิล น้ำหนักเนี่ยก็เป็นจุดแรกเลยที่น่าจะได้เปรียบตัวสายเหล็กนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเบากว่ากันประมาณหนึ่งเลยนะครับ ออกมา สี่สิบหก กรัม ส่วนตัวสายให้มันเป็นสายหนังวัวนะ ด้านหลังมีบอกชัดเจนว่าเป็นหนังแท้นะครับ แต่ว่าเวลาจับจับดูเนี่ยแอบรู้สึกว่ามันไม่ได้มี texture smooth หรือว่าดูได้ feeling ของหนังแท้ชัดมากอะ่ะ คือมันอาจจะเป็นหนังแท้แหละ แต่ว่ามันอาจจะเป็นหนังแท้เกรดที่เหมือนเป็นส่วนที่มันแบบ อาจจะไม่ได้มีความดูธรรมชาติมากนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเอาเป็นหนังเกรดที่ไม่ได้ดีแต่ว่าไปผ่านทรีทเมนต์ผ่านการเคลือบสี หรือว่าทำ texture ด้านบนให้มันดูมีความเงาเงาหน่อย ซึ่งมันก็เลยดูแข็งๆนิดนึงนะ คือถ้าเกิดมองจริงเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าพอมาลองจับปั๊บเนี่ย มันจะรู้สึกว่าโอเคสายเนี่ยยังไม่ได้แบบดูลงตัวหรือว่าดูพรีเมียมอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหันไปดูราคาปั๊บก็โอเคนะครับ ราคานี้ก็ได้สายประมาณนี้ก็ ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าใส่ใช้งานได้อะแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นสายที่ดีคุ้มราคาอะไรขนาดนั้นน่ะ ส่วน buckle ก็เป็น stainless steel สีเงินแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งตอนแรกที่ผมได้นาฬิกามาปั๊บเนี่ย ผมเห็นความยาวสายปั๊บนะ ผมแอบกังวลก่อนเลยนะครับว่าข้อมือผมเนี่ยมีความเสี่ยงจะใส่ไม่ได้นะครับ อยู่บนข้อมือ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ ก็รูสุดท้ายใส่ได้แบบหลวมๆนิดนึงนะ คือมันมีความแบบเอานิ้วสอดเข้าไปได้แบบนิดหน่อยอะแล้วก็นาฬิกาเนี่ยมีความโยกเยกขลุกขลิกได้ประมาณหนึ่ง ดังนั้นรูสุดท้ายเนี่ยผมจะแนะนำว่าควรจะข้อมือ หก นิ้วถ้วนมากกว่านะครับ ซึ่งหมายความว่านาฬิกาที่เป็นเวอร์ชั่นสายหนังเนี่ยไม่ได้เหมาะกับคนข้อมือเล็กเท่ากับตัวสายเหล็กนะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยไปสายเหล็กนะครับใส่ใช้งานดีกว่าเยอะเลย แต่ว่าพอเป็นสายหนังปั๊บเนี่ย feeling มันก็จะดูแบบมีความแบบตัดๆลงมาจากตัวเคสอะคือมองจากด้านข้างจะเห็นว่าสายมันดึงลงมาตรงๆเลยนะครับ มันดูไม่ค่อยเป็นทรงแบบโค้งๆเป็นกำไลข้อมือเท่าไหร่ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้ผมจะไม่ได้เจอบนสายเหล็กเท่าไหร่นะครับ สายเหล็กผมจะรู้สึกว่ามันมีความกลม มีความพยายามจะรัดกับข้อมือผมแบบลงตัวกว่านี้ สายหนังเนี่ยยังดูมีความขาดขาดเกินๆอยู่บ้างในเรื่องของทรงนะ คือนาฬิกาทรงเนี่ยมันมีความแบนอยู่แล้วนะครับ พอมาเจอกับสายหนังที่ดึงลงมาแบบนี้อีกปั๊บเนี่ย คนข้อมือเล็กก็จะรู้สึกแบบมีความแบนมากกว่าปกติอ่ะ คือนาฬิกามันจะดูแบบแปะๆบนข้อมือมากเกินไป แล้วก็สังเกตดูช่องนะครับ คือช่องมันแบบใหญ่พอสมควรนะ คืออาศัยว่าตอนนี้หนังมันมีความแบบแข็งๆอยู่ระดับหนึ่ง มันก็เลยจะบีบให้มันอยู่บนข้อมือผมได้ แต่ถ้าเกิดสายมันเริ่มโค้งแล้วนะครับ มันเริ่มแบบมีความนุ่มแล้ว มันก็จะเริ่มแบบขลุกขลิกไปมาขึ้นลงแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะมากแล้ว ผมก็เลยมองว่าตัวสายหนังเนี่ยเอาจริงๆน่าจะเหมาะคนข้อมือแบบ หกจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปด้วยซ้ำนะครับ ทั้งๆที่นาฬิกาเนี่ยขนาดตัวเรือนมันไม่ได้ใหญ่มากนะ สามสิบเจ็ด มิลกว่าเนี่ย คนข้อมือเล็กเห็นแล้วก็แบบตั้งความหวังอะแต่ผมเองแต่ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เห็นว่าเฮ้ย สามสิบเจ็ด มิลสายหนังมันควรจะใส่ดีแล้วอะแต่ว่า fitting ตอนอยู่บนข้อมือเนี่ยมันไปรู้สึกเหมือนกับนาฬิกา สี่สิบ มิล สามสิบเก้า มิลอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ดังนั้นโดยสรุปเลยนะ คนข้อมือต่ำกว่า หก นิ้วลงมาไปสายเหล็ก ไปสายเหล็ก work กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่อยากให้สายมันเป็นรอยเยอะ หรือว่ามีการใช้งานในการทำงานในออฟฟิศที่มันต้องแบบขูดกับโต๊ะนะครับ เอามือไปกระแทกกระแทก สายหนังเนี่ยมันสบายใจกว่าเยอะเลย ก็อาจจะเลือกแก้ไขด้วยการเอาไปเจาะสายเพิ่มสักรูนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะใส่ใช้งานได้ดีขึ้นสำหรับคนข้อมือเล็กนะ คือเอาจริงๆมันถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้ แต่ว่าความรู้สึกผมอะผมจะรู้สึกว่าตัวสายเหล็กเนี่ยดูสมส่วนแล้วก็ดูสวยงามกว่านี้มากกว่าประมาณนึงเลย คือถึงแม้ว่าเป็นนาฬิการุ่นเดียวกันน่ะแต่สายเหล็กมันดูแบบลงตัวนะครับ มันแบบทำมาได้ดีอยู่แล้วอะก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับ คนข้อมือเล็กก็อาจจะแบบมีปัญหาเยอะหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือใหญ่มันใส่ได้ทั้งคู่อยู่ละ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ